สวัสดีจ้าวันนี้มาเที่ยว ใน ถนนข้าวสาร เรามาเที่ยว เที่ยวแล้วก็กินแล้วก็กินแล้วก็เที่ยวนะคะ หลังจากทำงาน เหนื่อยๆ ออกมา หาเที่ยวหากิน ซอยข้าวสารที่กรุงเทพ มันจ้าบมากเลยเพื่อนๆTu gostas Tailândia?
Uhum. O Paulo é tímido.
Ah, ok.
Mas ele também gosta.
<laughs> ก็จะมีแบบนี้นะคะ นี่ มีของกินอร่อยอร่อยที่เราชอบกิน เราชอบกิน อ่ะ ตุ๊กไม่ใส่แว่น เดี๋ยว ตอนนี้ให้ดูหน้าตุ๊กไปก่อนแล้วก็ดู ทุกคนเดินเที่ยว ทุกคนชอบ นะคะ ดู
Ela é o homem.
มันเป็นอะไรที่ มีความสุขมากๆ พาลูกๆมาเที่ยว แล้วเราก็จะมี
Marlena maior que eu. Mãe, olha escorpião!
แล้วเราก็จะมีแบบนี้นะคะ เพื่อนๆคอยดู
Oh, mãe, não pode, é 10 bahts. Mãe, é 10 bahts.
A sério?
Take a photo 10 bahts.
<laughs> แล้วก็จะมีตุ๊กๆนะคะนี่คือตุ๊กๆเห็นไหม มีตุ๊กๆด้วย ซอยนี้คนเยอะมากเพื่อนๆจ๋า อยากให้รู้ว่า ประเทศไทยก็มีที่สวยๆเหมือนกัน ที่สวยๆเนาะ สวยๆเอาไว้เที่ยวไว้ดื่ม วันนี้เพื่อนๆรู้ไหมว่าตุ๊กจะทำอะไร ตุ๊กจะเมาเพื่อนๆตุ๊กจะเมา แล้วใครจะเอาตุ๊กกลับบ้านถ้าตุ๊กเมา อันนี้ถนนใหญ่เราอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ เห็นไหม ลูกๆกินอะไร ไปดู
Mãe, vou pagar aqui 10 bahts só para tirar foto. Eu quero tirar foto.
Não tirei nada.
Eu?
เพื่อนๆ จะถ่ายรูปจะทำอะไรต้องเสียเงิน10 บาท 10 บาทนะเพื่อนๆไม่ใช่น้อยๆเว้ย 10 บาทเพื่อนๆแค่ถ่ายรูปนะ เพื่อนๆเห็นไหม ชีวิตของเราเนาะ โอเค ถ้าเราเป็น
ทอดตั้งแต่บ่าย 2ส่วนมากก็ไม่ค่อยกินหรอกถ่ายรูป ผมก็ได้ตัวนี้แหละถ้าไม่ได้ผมก็
เจ้าของร้านบอกว่าส่วนมากเขาไม่กินเขาจะมาถ่ายรูปกันมากกว่า เนาะ แต่เรา ก็แบบ ยืนรอ ยืนรอไม่ต้องถ่ายนะ มันมีอะไรกริ๊กกริ๊ก <laughs> เห็นไหมคะเพื่อนๆ
ว่าจะ
ตอนนี้คนยังน้อยอยู่นะคะเพื่อนๆ คนยังน้อยอยู่
Tu já escolheste ou já não?
Não, eu não quero.
Não escolhemos, queremos tirar foto.
Então e eu também tenho, é meu filho também, ลูกๆทำไม ต้องจ่ายด้วยไหมคะ
จ่ายทีเดียวจบเลยครับ
Não, espera.
หนูเป็นยูทูบเบอร์
10 บาท ไม่จ่ายทีเดียว10 บาทเลยถ่ายก็ถ่ายไปยาวได้ครับไม่เป็นไร
อ่ะถ่ายได้ใช่ไหม
ได้ครับได้แค่10 บาทแค่นั้นแหละไม่ได้เยอะ
É? Deixa.
10 บาทลูกๆจ่ายแล้วนะ
ได้หมดเลยครับได้หมด
ได้หมด
ไม่มีอะไรครับแค่นั้นแหละ
เอาดูดูดูอ่ะเพื่อนๆ
Mamãe, isto é uma barata.
Now essa
Não, as baratas não se comem. A minha mãe disse que não se come.
No come essa แมงดา แมงดา
Isso aqui é uma barata.
เขาเรียกแมงดา แมงดา แต่ว่าหน้าตามัน
Português.
Parecido com baratas
Ah,
escorpião e a cobra.
มันก็เหมือนเขาเรียกแมงสาบมันไม่ใช่ มันเป็นแมงดาแต่ไม่ใช่แมงสาบ
ใช่ นี่หนอนนะคะ นี่จิ้งหรีด อุ้ยอร่อย อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย อันนี้ก็อร่อย อันนี้ก็อร่อยค่ะ
mãe.
<laughs> เจ้าของร้านก็หล่อเฮ้ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เพื่อนๆค่ะ ตุ๊กแค่ ลงคลิป นะคะ แค่นี้เอง ขอบคุณนะคะที่ชมคลิปในซอยข้าวสารจ้า